ครับผมวันนี้จะมาเช็คอาการแม่แรงเบื้องต้นนะครับ ที่มันยกไม่ขึ้นหรือว่าไม่มีแรงยกขึ้นครับเกิดจากน้ำมันขาดเกิน หรือว่า เติมน้ำมันไม่เพียงพอนะครับผม การก็จะเป็นแบบนี้ครับ ยกไม่ขึ้นครับผม ไม่มีแรงอัดครับผม นี่ครับ ถ้าเติมน้ำมันเนี่ยต้องเปิดฝานี้ออกก่อนครับผม น้ำมันก็จะเป็นไฮดรอลิกนะครับ การเติมน้ำมันนะครับผม เติมเข้ารูนี้น้ำมันถึงนี้ก็พอนะครับผม ถ้าจะนอนเติมแบบนี้นะครับผม หากมันเต็มเกินไปเนี่ย แม่แรงก็จะกดลงไม่ได้ครับผมก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมครับ ครับ ลองเติมดูก่อนครับผม ครับผมก็เติมน้ำมันก็ให้ประมาณนี้ครับผมให้ไหลออกมาก็พอครับผม ถ้าจะนอนเติมแบบนี้มันก็จะเต็มเกินไปครับผมเดี๋ยว จะโยกไม่ลงครับผม ก็ ล็อกฝาปิดวาล์วด้วยนะครับผมก่อนจะโยกครับ ครับผมก็อาการที่ยกไม่ขึ้นก็จะประมาณนี้ครับผมขาดน้ำมันหรือว่าน้ำมันไม่เพียงพอครับผม ก็ให้ลูกค้าเติมตามนี้นะครับผม ก็วิธีเช็คก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ